ขึ้นโค้ดนี้นะครับนี่ Add แอร์โฟร์ Circuit Low ขาด อุปกรณ์ไม่ต่อนะครับ Intake Temp Circuit High Input สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ รถโตโยต้าวีโก้ปี 2010 เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะอยู่ที่ แอร์โฟร์ Meter นะครับหรือ Mass แอร์โฟร์ Meter นะครับ ตอนนี้เราจะ ทดลองถอด ตัว สายไฟออก แล้วเราจะใช้เครื่องมือวัดจับดูนะครับว่ามัน จะขึ้นโค้ดอะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าขึ้นโค้ดอะไร แล้วเราก็ไปที่โปรแกรมก่อนนะครับ ก่อนจะไปที่โปรแกรมก็เปิด IG ค้างไว้ก่อนนะครับเปิดกุญแจค้างไว้ก่อน เปิดไฟแล้วต่อไปเราก็ มาที่โปรแกรม
ห้องโน้ตบุ๊กอยู่ไหนอะ
เราก็มาที่โปรแกรมนะครับ โปรแกรมได้ ถูกเลือกไว้แล้วเราก็เลือก รุ่นนะครับ เลือกปีที่รถ ผลิตนะครับ เลือกรุ่นที่ใช้ กด next นะครับ นี่คือวิธีการเข้าโปรแกรมรถ Toyota Vigo ปี 2010 เลือกที่ Engine นะครับ อ้าวนี่นะครับ ถ้าเราถอด แอร์โฟร์ หรือ แอร์โฟร์ ที่มีปัญหาเนี่ย มันจะขึ้นโค้ดนี้นะครับนี่ Add แอร์โฟร์ Circuit Low ขาด อุปกรณ์ไม่ต่อนะครับ Intake Temp Circuit High Input นี่ครับก็จะโชว์ปัญหานี้นะครับถ้า แอร์โฟร์ เสียหรือ แอร์โฟร์ ไม่ได้ต่อนะครับ มันก็จะขึ้นฟอร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วก็ลองลบดูนะครับ มาเราก็เสียบเลยนะครับ เสียบปุ๊บ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวไปดูว่าใน เข็มไมล์มันจะโชว์อะไรไหมครับ
การอะไรนะเอาลีบ่
ลี
มีแฟนหนึ่งน้ำแข็ง โซดา ออกนะ
โซดาไม่ต้อง โซดามี ครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ก็โชว์ด้วยนะครับ เราลองเสียบเราลอง ลบโค้ดดูว่าลบโค้ดได้ไหม เสียบแล้วนะครับ ตอนนี้โค้ดยังโชว์อยู่ โค้ดโชว์อยู่นะครับ เดี๋ยวลองลบดู เดี๋ยวเราลบโค้ดนะครับ ลบ เราเลื่อนเมาส์มาที่ตัวลบนะครับ เราก็เคลียร์นะครับ กดลบแล้วก็ต้องกดเคลียร์ ปุ๊บ มันขึ้นบอกว่า เคลียร์ไหม เรียบร้อยนะครับ ลบโค้ดเรียบร้อย ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการ ลบโค้ด ก็นะครับ ถ้าเราเจอปัญหา ว่าตัว แอร์โฟร์ เสียหรือ แอร์โฟร์ ไม่ได้ต่อเนี่ยมันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้นะครับ ก็นำ คลิป ทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เกี่ยวกับรถ โตโยต้า วีโก้ ปี 2010 นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ